ข้างหน้านี่เป็นบ่อนะครับ ที่เขาดันต้นกล้วยไปวางไว้นี่ บ่อที่เขาใช้รถแมคโครจกไว้นะครับ โอ้ค่อนข้างจะเลิกทีเดียว เราจะ ดันหญ้าออกนะครับบริเวณ ระหว่างต้นกล้วยนี่นะครับ เอาหญ้าออก มันเป็นต้นสโหนนะครับเรียกว่าสโหนผี อ้าวใจเย็น แม่สายโหดนะครับชานโบเรา ตอนนี้อาจารย์โบออกจากป่ากล้วยแล้วนะครับ มาเก็บด้านริม เหลือ ร่องกล้วยอีก นิดหน่อยนะครับ เราก็จะพยายามเซฟชั่วโมงให้เจ้าของที่นะครับ แนะนำเขาด้วย เพราะว่า เขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ดูเขาวางโครงการนะครับ มีพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ทำ บ่อ submerse ไว้นะครับ นี่นะครับที่เรา ดันร่องกล้วยนี่จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เหยียบลาบๆที่ไหนดันได้ขูดได้ก็ พาไปหนุนดันริมนะครับหน้ารถกำลังอยู่นะครับ นี่เจริญแล้วมีเครื่องบินบินผ่านแล้วบ้านผม ยังจะมีน้ำอีกครับในร่องกล้วยนี่ โอ้โหน้ำเต็มเลย ไปลงที่เละๆกันต่ออีกสักนิดนึง ตรงไหนพอวางผานได้แล้วก็วางผานให้นะครับไถไป ตรงไหนใช้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ใช้ดันนะครับ อ๋ออาจารย์โบ้ขึ้นมาแล้ว ลงไปเดี๋ยวติดอีก <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว โดนนัดกินยางแล้วสงสัยจะไม่เหลือแล้วดูสภาพนะครับ อาจารย์โบ้ หันหลังกลับ แม่เผลอไม่ได้จ้องจะลงตะโคนนะครับเห็นไม่ได้เลย วิ่งใส่อย่างเดียวเดี๋ยวติดอีก จะผ่าไหมไม่ผ่าครับถอยถอยแม่ โอ้โห ควันดำ อือหือ ตรงที่รถอยู่นี่เขาเอาดินมาถมไว้ค่อนข้างจะสูงสักหน่อย ก็เอามาใส่ปักที่มีน้ำนะครับ ที่เราติดเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นนะครับ ท่านจะเห็นว่า ต่างระดับกันมากเลย แม่ติดใบด้านหน้านะครับถ้าไม่ติดใบด้านหน้าจะมีการยกล้อ อ๋อยางไก่แล้ว ต้องลองขุมพลังกันหน่อย ลงมาอีกลงมาอีกเดี๋ยวโดนอีก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วหรือเปล่า อ๋อรอดไปครับ ไถแค่ พอหญ้าขาดนะครับ โอ้โหอย่างเหนียว เหนียวไม่พอหนาอีกต่างหาก กำลังใช้ผานหลังนะครับ เพื่อสับหญ้าขาด ข้างหน้ามีน้ำนะครับ ในระหว่างที่เขาใช้ผานไถนี่ก็ถือว่าเป็นงานชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เจ้าของที่ก็ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดของตัวเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจ้างเขามาไถก่อน ถึงจะน่าจะคุ้มนะครับ เพราะอย่างนี้ก็คิดเป็นชั่วโมงนะเพราะมันอยู่ในระหว่างการทำชั่วโมง ตอนนี้ก็เริ่มใช้ใบหน้านะครับ พาดินบริเวณรถนี่มากบตรงที่มีน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พาดินมาแล้วทั้งดินทั้งหญ้า เนี่ยครับมากบตรงที่มีน้ำในต่ำๆนี่ครับบริเวณนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าก็เดี๋ยวจะนำเสนออีกสักคลิปหนึ่ง พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ